วันนี้มาดูวิธีการตัดผมนะครับ ตัดผมแบบชิวๆนะ ตัดผมแบบไม่ต้องอะไรมากมายฮะทรงทหารฮะ
ตัดร้านบินที่ร้านมันนะ
คนเราต้องทำได้ทุกอย่างฮะ อย่างว่ามือออกก็ตัดตัดแล้วก็ตัด ลืม ชอบก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ ใครสนใจมาตัดก็ได้นะฮะ หัวละ50 บาท
สิเปิดร้านตัดผมก็ได้ตั่ว
อะไรครับ50 บาทครับได้ทรงนี้แน่นอน
นะ
เอาแบบ
เกินไปหัวหน้า
นี่ฮะนี่ฮะ หัวเขาเป็นอย่างนี้นะฮะต้องตัดแบบทรงนี้เขาชอบทรงนี้นะฮะทรงทหาร เขาคิดถึงสมัยก่อนตอนเขารบนะฮะ
เออเขาโด
อยู่สนามนะฮะ
นปักหัวนี่ประมาณเดือนครึ่งครับ
เพราะว่าเขาชอบตัดทรงนี้อยู่แล้วผมตัดให้ตลอดฮะ
ผู้ใดเป็นทหารนี่หัวปักขึ้นถือว่ามันเก่งเติบ
ตัดเลยฮะเราต้องทำแบตเตอรี่ตามทรงมือที่เราต้องการฮะ
อ๋อ บ่ต้องเว้าก็ได้ดอก
ทรงทหารนะฮะตัดไม่ยากฮะ ลองดูฮะผมสไตล์นี้ฮะ
อย่าเอาคิ้วบวกเลย
เอาคิ้ว
บ่
ไม่ออกแล้วฮะ
บ่
โอเคครับ
บ้านใดพาตัดผมเอาคิ้วออก
ยุคโควิดนะฮะตัดกันเองฮะ
พออยากนอนแช่น้ำหัวนี่
เอาดูนะฮะ ผ่าขึ้นไปเลยนะฮะ ปืดนี่เลยนะฮะ นะฮะสุดนี่ฮะเป็นไงฮะโอ้โหไม่ยากครับทรงนี้ผมตัดประจำฮะ ชิวๆกันนะฮะสายบันเทิงนะฮะไม่ใช่สายซีเรียส
อืม
เราก็ได้ทรงที่เรากะเอาแล้วน่าจะประมาณนี้นะฮะ ผ่าขึ้นอีกหน่อยฮะ ให้เข้ากันนะฮะสเต็ปของการตัดผมแบบบ้านๆเล็มให้ร่อนๆนะฮะ แล้วก็
เลี้ยมให้ร่อนๆ
โอ้ยบักไทยไง
<laughs> เกินไปหัวหน้า
เตรียมฮะยุคโควิดนะแล้วตัดเองก็ได้ครับผมไม่ต้องง้อช่างฮะ มันต้องเตรียมระบบอยู่แล้ว ต่อไปเราจะใช้เบอร์2นะฮะ ไว้เราใช้เบอร์2นะฮะถากเลยนะฮะ พูดเล่นครับพูดเล่น
ติดคำอนาจาร
ติดเรื่องอีกเนาะ
คลิปติดเหลืองเดี๋ยวโจ้
สวนหมีครับเมื่อกี้เรียกว่าสวนหมีนะฮะไม่ใช่ว่าสวนนั่นนะฮะ สวนหมีฟังดีๆนะฮะ ถากไม่เลยนะฮะตรงนี้ปืดเลยนะฮะ ของเราอยู่แล้วฮะแบตเตอรี่นะฮะซื้อมา3 ปีแล้ว ย้ำไปย้ำมาฮะเดี๋ยวให้มันร่อนพอกันฮะ
ร่อนทอกัน องค์อะ
ผมก็ไม่ได้ไปช่าง <laughs> ไม่ใช่ไปช่างหรอกครับก็ตัดพอไปนะครับ ให้ไปพักก่อนปะ โอเค
อันนี้ครับนี่จะเป็นตอนเสร็จแล้ว
ครับใกล้เสร็จแล้วนะฮะใกล้แล้วนะฮะเรียมขอบๆให้มันเท่าๆกันนะฮะ มันจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะสุดยอดฮะแบบนี้
เกินไปหัวหน้า
เพราะว่าคนเราชอบเหลี่ยมอยู่แล้วฮะต้องตัดอย่างนี้
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมนะฮะ
ใช่แล้วครับผม อย่าไปซีเรียสนะฮะ ไม่เป็นไรฮะเขาชิวๆกันอยู่แล้วฮะอย่าไปซีเรียส มากันนะฮะใช้แบตเตอรี่ธรรมดานะฮะ กันไปเลยนะฮะ นี่ฮะจะทำให้เราได้สัดส่วนฮะ โค้งมนนะฮะ นี่ฮะไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะไม่ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรฮะถ่ายอย่างเดียวฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะดูดีขึ้นมานิดหนึ่งฮะ เห็นไหมฮะ ตัดไปเลยฮะตัดไปอย่างนี้นะฮะ คนดังเยอะชิบหายฮะ
สำบายอยู่
ตัดแล้วเบอร์หนึ่งนะฮะไอ้เบอร์หนึ่งถากเลยนะฮะ แล้วเราจะแต่งแบบคนสไตล์ฝรั่งนะฮะ ฮะ อยู่ซื้อได้อ้าว เสร็จแล้วฮะ ตอนนี้ฮะเรามาตัดทรงผมอีกนะฮะ วันนี้จะเป็นทรงสไตล์วินเทจนะฮะตัดนี่ออกมาเลยฮะ ขั้นแรกเอานี่ออกมาเลยฮะ เอาตรงนี้ออกมาเลยนะฮะสไตล์วินเทจแบบบ้านๆฮะ เครื่องก็จะร้อนนิดหน่อยนะฮะหลานตกแก ตัดมาเลยนะฮะ ไม่ต้องสนอะไรนะฮะ ตอนแรกตัดออกมาก่อนนะฮะ ไปเล่นธรรมดาเลยนะเอาเม็ดหันหน่อย มาเลยฮะต่อฮะ ต่อเลยนะฮะ กันมาอย่างนี้นะฮะ ตอนแรกก็จะเบื่อๆหน่อยนะฮะทรงนี้ ก้มหัวเงยหัวขึ้นครับ โอ้ทำหัวตรงฮะ ตัดเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ถากลงมาเลยนะฮะ เล็มนะฮะเล็มให้เสร็จก่อนนะฮะ ไปเบอร์2นะฮะเบอร์2นะฮะใส่เลยฮะไม่ต้องรออะไรนะฮะ ใส่ฮะใส่ยาวฮะ หัวมีแต่ขี้ฝุ่นมันถืออะไรมัน ใช้จำขี้ฝุ่นหวานหัวหน่อย สไตล์ไม่ทรงไม่มีสไตล์นะฮะ ทรงอเมริกันนะฮะเบอร์1ต่อเลยฮะ เบอร์1ไถนะฮะ ไถมาอย่างนี้นะฮะ เอาละฮะเบอร์1ก็เสร็จแล้วนะฮะต่อกันที่เบอร์ธรรมดาฮะ เอาละฮะดูนี่ฮะถอยฟันขึ้นมาอีกนะฮะ นี่นะฮะ ตัดเลยฮะ
ยา
นี่ฮะลบรอยเหลี่ยมนะฮะ เอาละฮะเก็บตูดอย่างนี้นะฮะ ตูดไปให้เสร็จนะฮะ ตอนนี้นะฮะ กันหน้านะฮะ ตัดมาเลยนะฮะ นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ ทรงผมสไตล์บ้านๆนะฮะ อ๋อสวัสดีครับ